โอเวอร์แอค
พี่พี่ไปเร็ว พี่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 ไปเร็วตอนนี้รถเมล์มาแล้วไปเร็วพี่ไปเร็ว
จะตื่นเต้นทำไม พี่เอารถมา คุณรู้ไหมว่าปีนี้เป็นปีที่ผมรอมานานแค่ไหน อีกไม่นานแล้วนะ
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาจะเลื่อนเลือกตั้งกันแล้ว
แม่งเกิดอะไรขึ้นวะ
หมอกไง
มีอะไรอยู่ในหมอกไม่รู้อ่ะ ปิดประตูปิดประตู
เราต้องหาวิธีออกไปจากที่นี่ให้ได้
ใช้มีหยกปะละ
มีหยกเนี่ยนะ
ปกติฉันลวกตลอดเลยนะ
แต่ฉันไม่ มันเละเกินไป ลองดูไหมล่ะ ได้ เผื่อกระเทียมให้ด้วยนะ
บอกแล้วว่าอย่าลวก ถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะต้องเลื่อนเลือกตั้งอีกครั้ง
สรุปมันคืออะไรอ่ะ
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ผมก็นึกว่ามันเป็นหมอกที่ไหนได้ มันเป็นฝุ่น PM สองจุดห้า
ถึงขั้นนี้แล้วเขายังไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ทางการมีวิธีรับมือบ้างหรือยัง
พวกเขาบอกว่าจะรับมือด้วยการสวดมนต์ไล่ฝุ่นละออง
การสวดมนต์อ่ะมันไม่ช่วยอะไรเว้ย
ฉันคิดว่าเขาพยายามจะเลื่อนการเลือกตั้ง
พวกเราจะเลื่อน
อย่าเลย
จะเลื่อน
ติดตามหนังใหม่ได้ที่ YouTube OVERACT O V E R A C T
เป็นฝุ่นไปแล้วยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม เธอยังอยู่ในหัวใจ